อ่าสวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มากับ bx สิบห้า เว้ยเฮ้ยนะ <laughs> อาจจะข้ามไปสักหน่อยนะครับนะ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะรีวิวให้ครบแทบทุกตัวนั่นแหละนะ เดี๋ยวยังไงได้ดูแน่นอนนะครับ เพราะว่ามาเมื่อครั้งก่อนนะครับรีวิว bx ศูนย์สอง ไปแล้วก็ข้ามมา bx สิบห้า เลยเว้ยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวทำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพี่ตั้มมีทุกตัวแหละนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มา unbox นะครับมาจริงๆแล้วมันแกะแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามาพูดให้ฟังเกี่ยวกับตัวสินค้าแล้วกันนะครับ เนื่องจาก การรีวิวของพี่ตั้มเนี่ยไม่อยากจะให้เหมือนกับช่องอื่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะเท่อยากไม่อยากจะซ้ำอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำ YouTube แล้วมันเหมือนกันเนี่ยมันก็จะไม่เป็นประโยชน์นะ คือถ้ามาแกะกล่อง unbox ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คิดว่าไม่ไม่น่าทำนะ ก็เลยก็เลยกะว่าถ้าจะทำเนี่ยนะครับ ก็เลยเอามันไปทำการบ้านสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะมาพูดคุยกันนะครับสำหรับ Beyblade แต่ละตัวนะเพื่อให้ได้เนื้อได้หนังนะเวลาที่เราจะเอาไปแข่งขันกันหรือเอาไปเล่นกันจริงจังเนาะเพราะว่าไหนๆเนี่ยคนที่เล่น Beyblade เนี่ยพี่ตั้มว่ามันไม่น่าจะเอามาแค่เก็บสะสมนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการมาแข่งขันเสียมากกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย performance ต่างๆของเจ้า Beyblade แต่ละตัวเนี่ยมันมีผลมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับแบบได้เนื้อได้หนังนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะดีไม่ดีประการใด อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มจะให้สังเกตนะครับ ตัวโลโก้ต่างๆนะครับ รวมถึงในแต่ละฟังก์ชันของกล่องด้วยนะครับว่า สามารถที่จะเอาไปเทียบเคียงเทียบเคียงของแท้ของปลอมได้นะครับ ในจุดที่พี่ตั้มได้บอกนะครับ เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับพี่ตั้มจะเอา Beyblade แท้ปลอมมาให้ดูด้วยสำหรับภาคใหม่ภาค X นี่นะ ของปลอมมีมาแล้วนะ <laughs> ยังไงได้ติดตามนะครับพี่ตั้มลงทุนซื้อมาเองแล้วนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเหมือนของแท้มากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะในส่วนตรงนี้นะครับเรามาพูดถึง bx สิบห้ากันก่อนนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับนี่เลยนะครับ ให้สังเกตนะครับมีโลโก้ของทาคาระทีทาคาระโทมี่นะเออ <laughs> นะครับแล้วก็มีพวกบาร์โค้ดต่างๆนะครับ แล้วก็นี่โลโก้ Beyblade X อะไรแบบนี้นะครับ คือที่ให้ดูไม่ใช่อะไรนะครับ ของปลอมเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีนะครับ สิ่งที่พี่ตั้มบอกนะ ประมาณแบบนี้นะครับ รวมถึงนะครับ ตัว ข้างใต้กล่องนะครับ ที่จะให้ดูนะครับ ถ้ามันเป็นสินค้าที่เป็นล็อตไทยนะครับ มันก็จะมีสติกเกอร์แปะนะครับว่าเอออะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยนะ แสดงว่าตรงนี้นะครับไม่ใช่ล็อตไทยนะแล้วเนาะน่าจะเป็นล็อต Japan ล็อตฮ่องกงอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าซึ่งไม่ใช่ล็อต อ่าของไทยอะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้อ่ะนี่เห็นไหมมีตัวภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ อันนี้ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นล็อตอ่าฮ่องกงหรือล็อต Japan นะครับ ถ้าใครมีความรู้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ แต่ไม่ใช่ล็อตไทยแน่ๆนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกล่องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพูดถึงตัวละครตัวนี้นะครับพี่ตั้มไม่รู้จักชื่อนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะโอ้โหหน้าเขาก็เหมือนสิงโตอยู่แล้วนะเออแล้วก็มาแบบว่าเป็น Beyblade ที่เป็น Leon claw นะครับนะ bx สิบห้า นะครับ มากับ ratchet นะครับ ห้า หกศูนย์ พี นะครับนี่เป็น bit ใหม่นะครับที่น่าสนใจมากๆครับตัวนี้พี่ตั้มนำเหนอนะครับเนื่องจากมันไม่ใช่ bit ที่เป็นตัวเดิมๆนะครับที่เราเห็นใน starter แล้วนะครับอ่า bit P นี่ก็คืออะไร bit point นั่นเองนะครับ point ก็เป็นสายอ่า balance ที่เรียกว่าเป็นสาย balance แบบ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับคือถ้าเป็นตัว starter ใช่ไหมถ้าสาย balance จริงๆนะครับตัว bit ตรงสายของมันก็จะเป็น Hellside ใช่ไหมเป็น bit taper นะครับ bit taper ก็จะเป็นอีกรูปแบบแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะเอารูปลงให้ดูนะครับถือได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็น bit เอ่อ bit point นะครับที่ไม่ค่อยจะมี นะอ่าเป็นตัวหนึ่งที่พี่ตั้มรู้สึกว่ามันน่าซื้อเก็บมากนะครับรวมถึงมันไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับมันหาซื้อได้ง่ายๆง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ไม่รู้สักไม่รู้ว่าของไทยนำเข้ามาหรือยังเอ๊ะรู้สึกน่าจะเข้ามาแล้วนะนะถ้าถ้าพี่ตั้มอ่าได้ลงคลิปไปแล้วคิดว่าน่าจะเข้ามาแล้วแหละนะยังไงก็ลองติดตามซื้อของไทยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ซื้อจาก สั่งนะครับจากช่องทางธรรมชาติที่เขาว่ากันนะครับไม่ใช่เป็นของ เค ซี Toy นะอ่ะก็ตรงนี้นะครับที่มีความน่าสนใจนะในส่วนของ bit นะแล้วก็มานะครับในตัวของเบรดนะก็จะเป็น Leon claw นะอันนี้ก็จะเป็นรูปกรามนี้นะครับแล้วก็ ratchet ของเขานะครับเป็นห้าหกศูนย์นะครับห้าอันเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีความน่าสนใจอีกนะครับถ้าตัว starter เนี่ยมันจะเป็นสามเป็นสี่นะครับแต่คราวนี้มาเป็นห้านะครับ เป็นห้าเนี่ยพี่ตั้มคิดว่ามันจะเป็นในเรื่องของความทนทานนะในเรื่องในในเรื่องของการที่ไม่ burst ง่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับแล้วก็หกสิบก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเตี้ยนะก็น่าจะดีนะครับในเชิงการโจมตีได้ด้วยอะไรแบบนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกนะครับแล้วก็มาพร้อม shooter นะครับเป็นเป็น launcher นะครับ launcher ตัวใหม่นะครับเป็น Winder นะครับ launcher นะครับคราวที่แล้วพูดชื่อผิดขออภัยนะครับก็อันนี้นะครับมาเป็นสีที่เรียกว่าเป็นสี limited ของตัว Leon claw เลยนะครับถ้าไปซื้อ กล่องตัวอื่นไม่มีนะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดนะอ่าก็ถือว่า ในกล่องของ บี เอ็กซ์ สิบห้า เนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างเลยทีเดียวนะอ่าเดี๋ยวเราลองแกะดูดีกว่านะครับว่าตัวจริงเสียงจริงเป็นยังไงนะครับนะพี่ตั้มแกะมาแล้วนะครับนะไม่ใช่ว่าอ่าคลิปนี้ไม่ใช่ unbox นะครับเป็นการเอาสินค้ามาพูดคุยกันแค่นั้นเองอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวดูตัว นี่ก่อนนะครับนี่นะครับเป็น Winder Launcher นะครับแต่ว่าเป็นสีขาวดำนะครับซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนะครับมีแต่สีดำสีเดียว ก็ถือว่าเป็นกล่องที่คุ้มค่ามากนะครับเป็นสี limited นะครับณปัจจุบันมีแค่สีตัวนี้สีเดียวนะครับที่เพิ่งออกมานะเป็นตัวแรกนะครับก็ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ limited แล้วก็สวยงามมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะมี launcher ที่สีแตกต่างพี่ตั้มก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแต่อย่าจำสับสนนะครับมันจะมีสีน้ำเงินนะครับที่ออกมากับตัว ดันซอสนะ อันนั้นมันจะเป็น Sting Launcher นะครับ ซึ่งมันจะเป็น Launcher คนละแบบกันนะ อ่า พี่ตั้มไม่นับว่าเป็นแบบเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแรกนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเป็น Winder Launcher แบบนี้นะ แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ อันนั้นก็จะเป็น Phoenix นะครับ ซึ่งมันก็เป็น Sting Launcher เหมือนกันนะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันคนละแบบนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมตัว launcher ที่เป็น limited นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขาดไม่ได้ตัวหนึ่งครับ
อันนี้ Leon claw นะครับอ่าก็จะเป็นสีพิเศษนะครับสำหรับใครที่ชอบสายแบบ ซิ่งซิ่งหน่อยนะครับมีสีขาวสีดำอะไรแบบนี้พี่ตั้มว่าสวยสวยมากๆนะครับคือเห็นรูปพี่ตั้มยังรู้สึกว่ามันไม่สวยนะครับแต่ตัวจริงนะครับมันจะสวยมากๆนะครับคือสีขาวเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบสีขาวมุกอ่ะเหมือนสีขาวรถยนต์อ่าพี่ตั้มบอกเลยนะครับสีขาวมุกสีขาวรถยนต์อ่ะเออแบบนั้นเลยคือสวยนะครับไม่แย่คือดีเลยอ่ะดีเลยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพการดึงเนี่ยพี่ตั้มว่าเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างนะครับรวมถึงตัวสายที่ให้มานะครับสายที่ให้มานี่ก็ตรงแด่วเลยนะครับ จริงๆมันโค้งมานะครับอันนี้ก็ดัดเรียบร้อยนะครับแนะนำว่าให้ดัดก่อนเล่นนะครับก็จะดีนะครับสีทองสวยนะครับไม่ใช่สีเงินนะไอ้โทษทีไม่ใช่สีเหลืองนะครับเป็นสีทองนะสวยเลยนะครับซึ่งถือว่าแบบซื้อแล้วเหมือนซื้อ limited อะนะครับเป็นตัวหนึ่งที่พี่ตั้มแนะนำนะครับถ้าใครอ่าเป็น blader นะครับที่ชื่นชอบการเก็บ ตัวลูกข่าง Beyblade นะพี่ตั้มคิดว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุณพลาดไม่ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัว Beyblade กันบ้างนะครับสามชิ้นนะครับประกอบให้เรียบร้อยเล่นไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับกับ Leon claw นะครับนี่เอาให้ดูนะครับก็ เล่นมาพักใหญ่ๆเลยนะครับสภาพนี้ก็ชนเชิญมาพอสมควรนะครับก็เป็น blade ที่เป็นสาย balance นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า กรงเล็บของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้เอาไว้ตีต่อยนะครับไม่ได้เอาไว้ต่อยตีนะครับแต่ว่าเอาไว้เหมือนกับเป็น counter attack นะครับรวมถึงการทำให้ตัวเอง balance นะครับหมุนให้มันสมดุลด้วยนะครับมีความเป็น stamina ด้วยนะครับแล้วก็มีการ counter attack อยู่นะครับเนี่ยจะเป็นจุดกระจายน้ำหนักนะครับสามจุดนะครับซึ่ง มันจะไม่ตรงกับตัวของ ratchet นะครับที่มีห้าจุดนะครับซึ่งมันมีผลอะไรไหมนะครับพี่ตั้มเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเรื่องวิศวกรเดี๋ยวมาดูตอนที่เรา on play บนสนามให้ดูกันเลยดีกว่านะครับอ่านี่ตัวเขาเรียกตัวตรงแกนกลางนะครับนะเออนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับให้ดูให้เห็นถึงตัว Leon claw นะครับสิงโตสวยงามแค่ไหนก็ลองพิจารณาดูเอานะครับเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับส่วน ratchet ก็เป็นสีดำนะแต่แปลกมากเลยบิดนะครับเป็นสีแดง
<laughs> ก็เฟี้ยวฟ้าวดีนะครับก็เหมือนสไตล์รถแข่งนะครับที่เป็นแบบสไตล์แบบดำแดงอะไรอย่างนี้นะก็ดูเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจดีนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะพี่ตั้มว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์กันไป
แต่ว่า โดยรวมนะครับก็ถือว่าโอเคในจุดที่ว่าเอ่อมันมีอะไรให้เยอะดีนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ratchet อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็น bit point ให้มานี่เห็นไหม point คืออะไรจุดเดียวไว้เฮ้ยนะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับถ้ามองด้านนี้นะครับ มองด้านนี้อ่ะเห็นไหมครับมันเหมือนอะไร มันเหมือนอะไรนะครับท่านผู้ชมนะน้องๆทุกคนที่ที่ผ่านเข้ามาดูมันเหมือนอะไรอ่าเดี๋ยวจะเอาบิดให้ดูนะครับอันนี้บิด P ถูกไหมส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นบิด taper นะครับก็เป็นบิดที่เป็นสาย balance นะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ใน Hellside นะครับนะตัวกลางนะสีแดงตรงกลางตัวนี้กระดิกกระดิกอยู่นี้นะครับส่วนสีแดงตัวมุมนะครับแดงสดเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวดันซอสนะครับก็จะเป็นแฟตนะเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนตัวแฟตไหม นะครับพี่ตั้มว่ามันเหมือนแฟตเลยนะครับ อ่าเหมือนแฟตเลยนะครับแต่ว่ามันมีจุดอยู่ตรงกลางจุดหนึ่ง point หนึ่งนะซึ่งอันนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็น bit point นะครับส่วนมันจะเล่นนะครับมี performance ยังไงเนี่ยเดี๋ยวยังไงต้องไป on play ดูในสนามนะคะว่ามันลักษณะแบบไหนนะครับแล้วมันมีข้อดีเนี่ยที่จะเอาไปเล่นกันยังไงบ้างนะครับคือเบสทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นบิดทุกอันเนี่ยพี่ตั้มว่ามันมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักมันก่อนนะเดี๋ยวเราไป on play กัน อ่าซึ่งพี่ตั้มจะถ่ายมุมนี้นะครับทำไมนะครับคือมันจะเป็นมุมของการที่เราจะไปเล่นจริงนะครับฝ่ายตรงข้ามก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งถูกไหมส่วนเราก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการชูที่ถูกต้องเวลาการเล่นมากที่สุดนะครับอ่ามันอาจจะเห็นในทิศทางที่อาจจะแปลกๆกว่าช่องอื่นหน่อยนะครับแต่พี่ตั้มอยากจะจำลองให้เสมือนจริงเลยนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับอ่า on play กันนะครับว่าตัว ของ Leon claw เป็นยังไงนะมานะครับ three two one go shoot นะครับผมเดี๋ยวพี่ตั้มจะเอาลงตรงกลางก่อนนะครับเพื่อทดสอบ performance มันก่อนนะ แหมมือแบบ สะบัดเล็กน้อยนะครับไม่ได้นิ่งนะอ่าก็จะเห็นว่ากระแทกไปมานะครับแต่ว่าพอลงไปตรงจุดกึ่งกลางแล้วนะครับมันอยู่นิ่งเว้ยเฮ้ยนะ <laughs> นิ่งเลยนะครับคืออันนี้นะครับก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครจะเล่น bit point นะครับคือมันเป็นสาย balance นะครับมัน balance จริงมันไปอยู่ตรงกลางเลยนะครับแต่ว่าจะ stamina ไหมอันนี้พี่ตั้มคิดว่าไม่นะ <laughs> หรือเปล่านะครับคือมันก็หมุนนะครับแต่ว่าต้องสังเกตดูมันจะนานแค่ไหนนะครับเนี่ยนะครับมันเริ่มส่ายแล้วนะคือมันอยู่จุดกึ่งกลางเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีของมันเนี่ยนะครับก็คือมันอาจจะหมุนได้นานนะครับแล้วก็ ทำ balance นะครับอาจจะได้ดีนะครับแล้วก็การ counter attack น่าจะน่าจะดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า มันจะเป็นเป้านิ่งไว้เฮ้ยนะครับถ้าตัวมันเองเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ได้ทนทานจริงๆเนี่ยนะครับมีโอกาสนะครับเป็นเป้านิ่งให้พวกสายโจมตีนะครับอย่างดันซอสนะครับโจมตีเข้ามาได้นะครับถ้ายิ่งเจอแบบพวกฟีนิกซ์นะครับตัวโจมตีแกร่งๆอะไรแบบนี้พี่ตั้มไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับแต่ว่านี่เวลาผ่านไปแล้วนะครับก็ยังหมุนได้นานอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสาย balance ที่มีความ stamina สูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าใครไปเล่น Hellside ใส่
บิดบอลนะครับพี่ตั้มว่าก็น่าจะพอๆกันอ่ะเนี่ยนะครับก็ยังหมุนไม่หยุดเลยครับก็ถือว่าหมุนนานเลยทีเดียวนะครับโดยรวมเนี่ยพี่ตั้มคิดว่าตัว stamina เนี่ยมีความ เรียกว่ามีความ อยู่ยงคงกระพันพอสมควรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าลองตีแล้วเนี่ยมันจะกระแทกอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดู performance อีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้าเราวิ่งนะครับไม่ชูตที่กลางสนามบ้างนะให้ชูตที่ขอบบ้างนะจะเป็นยังไงนะครับ นะครับพี่ตั้มจะชูตตรง Extreme Line เลยนะครับใกล้ๆ Extreme Line เลยนะ อืมนะครับ อ่า ก็ถ้าเรา ชูตลงแถวแถว Extreme Line นะครับมีการขึ้น Extreme Line บ้างนะครับในช่วงต้นเกมนะแต่ว่าพอช่วงกลางเกมนะครับนะแค่กลางเกมนะครับก็จะลงมาแล้วนะครับมาอยู่ตรงจุดตรงกลางพอดีเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการส่ายไปมานะครับก็อาจจะเป็นเป้านิ่งได้นะครับในในบาง เวลานะครับตอนนี้ก็เริ่มส่ายแล้วนะครับเนื่องจากเสียแรงไปนะครับก็จะเห็นว่าพอเราชูต ไปโดน Extreme Line มากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่มันจะอยู่ยาวนานเนี่ยน้อยลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมขอมือนิ่งๆหน่อยลองอีกทีนะครับเดี๋ยวจะขอลองตรงกลางอีกสักทีหนึ่ง อ่าอันนี้พี่ตั้มปล่อยไปสุดแรงนะครับมันก็จะเกิดอาการหมุนขึ้นไปชน Extreme Line มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะหมุนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการชูดลงไปตรงกลางนะครับแต่เพิ่มแรงขึ้นไปอีกระดับนะ อ่าแล้วมันก็จะ ไปลงอยู่ที่หลุมตรงกลางของสนามพอดีเลยนะครับการเล่น Bridge Point นะครับเท่าที่สังเกตจาก performance ตรงนี้นะครับ ทางพี่ตั้มเองก็แนะนำว่า ถ้าใครคิดว่าเป็นสายตีนะครับให้ชุดแรงๆหน่อยนะครับมันสามารถที่จะเข้ามาตีได้นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเมื่อเราจะเล่นตีเนี่ยนะครับต้อง เอ่อเรียกว่าใช้แรงดึงให้มากนิดนึงนะครับสำหรับ Bridge Point นะแต่ถ้าใครจะเป็นสายป้องกันนะครับพี่ตั้มก็คิดว่าเฮ้ยก็ดีนะเราจะใช้แรงในระดับที่เขาเรียกว่าไม่สูญเสียแรงมากในการที่จะไป โจมตีเขานะก็อยู่เฉพาะจุดกึ่งกลางนะครับในช่วงแรกอาจจะหลบนิดนึงนะแต่ว่านะครับพี่ตั้มแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครจะเล่นสายแบบป้องกันเนาะพี่ตั้มมองว่าเราไม่ควรชุดแรงนะเพราะว่าถ้าชุดแรงนะครับเมื่อกี้นี้จะเห็นว่าพอไปชน Extreme เนี่ยมันเสียแรงมากเลยนะเดี๋ยวจะลองชุดตรงกลางอีกทีนะครับแต่ว่า จะ ปล่อยแรงที่มันพอดิบพอดีหน่อยนะ อืมนะครับอันนี้เบาลงนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าไต่ Extreme Line เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะตอนนี้เข้าไปสู่ ตรงจุดกึ่งกลางแล้วนะแล้วก็นิ่งๆนะครับสำหรับตรงนี้นะคิดว่าน่าจะหมุนได้ยาวกว่าเมื่อสักครู่นะอ่าก็เป็นอะไรที่จะต้องดูเรื่องแรงในการชูดด้วยนะครับสำหรับการเล่น Bit Point ตัวนี้นะครับกับ Leon claw นะ อ่าเดี๋ยวมาสู่ช่วงสรุปกันตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มให้ความเห็นแบบนี้แล้วกันนะครับก็เป็นอะไรที่เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับน้ำหนักตอนแรกพี่ตั้มกล่าวว่าชั่งให้ดูนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เรามีข้อมูลนะครับจากทางญี่ปุ่นแล้วนะครับพี่ตั้มคิดว่าน่าจะแม่นยำกว่าที่เราเอามาชั่งนะตอนนี้นะครับน้ำหนักนะครับในส่วนของตัว Leon claw นะครับ bx สิบห้า ของเรานะครับ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า กรัมนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะขึ้นรูปไปให้นะครับแล้วก็จะขึ้นรูปเบทั้งหมดด้วยนะครับจะได้รู้ว่ามันหนักเบามากกว่ากันแค่ไหนนะครับซึ่งน้ำหนักของตัว Beyblade เนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับในการแข่งขันนะครับคือเบที่มีน้ำหนักนะครับนะเยอะๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับก็จะเห็นว่าเบที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยก็จะก็จะได้เปรียบมาโดยตลอดนะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับน้ำหนัก สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับก็ประมาณสี่สิบกรัมนะครับซึ่งมันน้อยกว่านะครับ <laughs> มันน้อยกว่าใครนะครับเป็นที่น่าเอ่อเขาเรียกว่าเป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคือมันน้อยกว่า Wizard Arrow เว้ยเฮ้ยนะครับซึ่ง Wizard Arrow เนี่ยเป็นตัวที่มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับในตอนที่เป็น starter นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นแชมป์แล้วนะครับในเรื่องน้ำหนักเบานะครับกลายเป็นตัว Leon claw นะครับซึ่งนะครับอันนี้แหละนะครับมันก็เลยทำให้พี่ตั้มมีความรู้สึกว่า มันจะมีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อโดนโจมตีหนักๆนะครับถ้าเจอตัวลักษณะแบบโอ้โหแบกน้ำหนักอย่างตัว Phoenix Wing นะครับตัวที่มาใหม่นะครับร้อนแรงเลยครับสายโจมตีแบบ สุดโหดของเราเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำหนักเขามาเยอะเสียด้วยสิโจมตีเข้าไปเนี่ยพี่ตั้มว่ามีปิวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่คิดว่าถ้าลองไป on play จริงๆเนี่ยนะครับพี่ตั้มคิดว่าอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็น Bit Point เนี่ยนะครับมันก็มีข้อดีแหละนะครับคือมันก็สามารถที่จะอยู่ตรงกลางสนามได้นานนะแต่ว่าแม่นะครับมันก็เป็นเป้านิ่งได้ง่ายเสียด้วยนะอันนี้พี่ตั้มก็เลยคิดว่าถ้าคนเล่น Leon claw เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีเทคนิคในการเล่นดีสักนิดนึงนะคือเนื่องด้วยจากแบบตัวมันเล็กไงก็อาจจะ มีการชูดนะครับน้ำหนักเบาเงี้ยเนาะก็อาจจะมีการชูดเอียงบ้างนะครับทำองศานะครับเพื่อให้มันเกิดทิศทางของเบที่มันแตกต่างออกไปไม่ได้อยู่นิ่งๆให้เขาแบบ เข้ามาโจมตีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนช่วงกลางเกมท้ายเกมเนี่ยก็กลับไปยึดพื้นที่ได้นะครับอะไรแบบนี้นะครับพี่ตั้มคิดว่ามันก็อาจจะส่งผลให้ในการชนะได้นะครับก็คือต้องเป็นคนที่แบบ เล่นเบเก่งๆนิดนึงแก้เกมยังไงนะครับกับคู่ต่อสู้ที่มันอาจจะได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักมากกว่านะครับเห็นส่วนตัวผมต้องล้วนๆนะครับไม่ได้แบบว่าเอออันนี้มันจะถูกต้องอะนะแต่ละคนมีความเห็นแตกต่างกันออกไปได้หมดนะครับอันนี้เป็นแค่ความเห็นหนึ่งแล้วกันนะก็
ถ้าถามพี่ตั้มนะครับว่ามันควรมีไหมนะครับพี่ตั้มคิดว่าตัวนี้มันยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวที่น่าซื้อตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากเจ้าตัว bit point ของมันนี่แหละนะซึ่งถ้าสมมุตินะครับเรามี bit point นะครับของตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะเอาไว้เล่นกับตัวอื่นได้นะครับเป็นอะไหล่ให้กับตัวอื่นนะครับคือถ้าสมมติเบสมันไม่เก่งเท่าไหร่นะครับอาจจะเอาไปใส่ตัวอื่นเก่งก็ได้นะครับเพราะว่า bit point เนี่ยมันแตกต่างนะครับจากตัวอื่นเหมือนกันนะครับเท่าที่ดู performance ตัวตอนแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันวิ่งเลยนะครับวิ่งเหมือนแฟตเลยนะครับวิ่งจีในช่วงแรกเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมันก็ลงมาที่ตรงกลางได้ง่ายกว่าแฟตนะครับตรงช่วงกลางเกมนะครับจนถึงท้ายเกมนะครับมันจะไม่ได้วิ่งล็อกไปหมดทั้งเกมนะครับเหมือนสายโจมตีนะ แต่ว่านะครับอันนี้นะครับก็ต้องลองเอาไปศึกษาแล้วก็เอาไปลองแบบ adapt apply ในการจะเล่นกันเองดูนะ
แล้วก็เดี๋ยวเสริมให้นิดนึงนะครับสำหรับ Bit Point นะครับนอกจากว่ามันเป็นตัวเดียวนะครับที่มากับ Leon Claw แล้วนะครับที่มันน่าสนใจก็คือว่าเจ้า Bit Point เนี่ยมันเป็นสาย balance นะซึ่งสาย balance เนี่ยมันจะมีแกนตรงตัว bit เนี่ยที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆนะครับที่อยู่ด้านบนนะนะมันจะทำให้การ burst นี่ค่อนข้างยากนะมันก็เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย burst เลยนะครับถ้าเอาไปใส่หรือว่าเอาไปโมกับตัวอื่นพี่ตั้มคิดว่าน่าจะเป็น bit ตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งน่าดูเลยครับ
และก็ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับกับเจ้าตัว Leon Claw นะครับยังมี ratchet ที่พิเศษอีกนะครับกับห้าหกศูนย์นะครับแม่นะครับก็เป็นตัวที่เป็น ratchet ห้าแกนนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะแปลกแตกต่างจากตัวอื่น
ส่วนผลงานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่ามันจะดีไม่ดียังไงนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นนะครับก็ลงมาช่วยตอบคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ
ก็มันยังมีเรื่องของเอ่อตัว launcher นะครับที่สวยมากๆนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจก็ตรงนี้แหละนะครับกับราคาในตอนนี้นะครับทาง เค ซี Toy นะครับได้นำเข้ามาด้วยนะครับทั้งโรบินสันเซ็นทรัลพี่ตั้มก็เห็นขายอยู่นะครับ Leon Claw มาแล้วนะครับถ้าเป็นชุดนี้ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็ถือว่า เอ่อราคาไม่ได้ไม่ได้แพงนะครับเป็นราคาเดิมกับตัว starter ด้วยนะครับแล้วก็ได้ของที่เป็นแบบ rare item อย่างตัว launcher เนี่ยพูดกัน สองสาม ครั้งแล้วนะครับคือมันสวยจริงๆนะสำหรับตัว launcher นะครับก็ bit point ที่ได้มานะครับมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่พี่ตั้มคิดว่าคุ้มค่าในการที่จะซื้อมาเก็บสะสมหรือว่ารอที่จะไป adapt apply ต่ออะไรอย่างนี้นะครับหรือใครจะเอาไปเล่นพี่ตั้มก็มองว่ามันก็พอไหวอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยครับพี่ตั้มติดเรื่องน้ำหนักนะครับกับเรื่องของการที่เราต้องฝึกฝนในการเล่นเบตัวนี้เท่านั้นเอง
อ่าและถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะเอา Bit Point ตัวนี้นะครับไปใส่ตัวอื่นนะครับพี่ตั้มก็แนะนำเป็นสองตัวก่อนแล้วกันนะครับเท่าที่นึกออกตอนนี้นะก็คือว่าเอา Bit Point เนี่ยไปลองใส่กับดันซอสเพจของเรานะก็น่าจะเป็นการโจมตีที่กำหนดทิศทางขึ้นได้เองนะครับในตอนกลางเกมและท้ายเกมนะให้ลงไปอยู่ในจุดกึ่งกลางสนามได้ง่ายขึ้น อ่าแล้วก็อีกแบบหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบสาย defense นะครับพี่ตั้มก็แนะนำว่าให้ลองไปใส่กับ Knight Shield ดู ก็จะเป็นการเพิ่ม pattern ใหม่ๆนะครับในการวิ่งนะครับของเจ้าตัว Beyblade นะครับลองไปดูนะครับพี่ตั้มคิดว่าน่าจะเป็นการแบบเป็นการ counter attack แบบวิ่งเข้าไปหาเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่ารออยู่แต่กลางสนามอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็ตอนท้ายเกมนะครับก็กลับมาตั้งรับที่กลางสนามได้อะไรแบบนี้พี่ตั้มคิดว่าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับก่อนจากกันเดี๋ยวขอขายของนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับนะพี่ตั้มจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะก็จะได้ทำอะไรแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับใน บี เอ็กซ์ ตัวต่อๆไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะอ่ะและสำหรับใครที่อยากจะ up level นะครับเห็นว่าเออช่องนี้นะครับเฮ้ยมันทำได้ดีทำได้น่าสนใจว่ะนะครับก็ donate มาได้นะครับห้าบาทสิบบาทนะพี่ตั้มทิ้งบัญชีไว้ให้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่จะแนะนำนะก็คือซื้อของมือสองจากพี่ตั้มแบบนี้ได้เลยนะครับรับประกันสินค้านะครับเพราะว่าเอามาแค่รีวิวเท่านั้นเองนะครับพูดยังไงไปอย่างนั้นนะครับสำหรับสินค้ามือสองของพี่ตั้มนะของแท้แน่นอนนะครับแท้บอกแท้นะครับดีบอกดีพังบอกพังนะครับ <laughs> ก็ติดต่อทางช่องทางพี่ตั้มได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทักมาไหนๆก็ได้นะครับที่ติดต่อพี่ตั้มได้นะแล้วก็สามารถนะครับซื้อของแท้ของใหม่ได้ที่ช่องทาง Shopee นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเวลามีสินค้า Beyblade ใหม่ๆนะครับก็ทักมาได้นะครับหรือจะ pre-order ตัวใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับร้านค้าท่านใดนะครับที่เป็น ขายจำหน่าย Beyblade นะครับอยากให้พี่ตั้มไปรีวิวให้รีวิวฟรีนะครับแน่นอนนะครับเพื่อให้วงการ Beyblade ของเราเนี่ยมันสนุกสนานแล้วก็น่าสนใจแล้วก็เผยแพร่ออกไปให้ผู้คนได้รู้จัก Beyblade ว่ามันดีแค่ไหนยังไงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ